เดี๋ยวมาดูเทปนะครับที่สามนะครับหลังจากที่รอบแรกเราอยู่ในรถแล้วแนะนำอุปกรณ์แล้วลองทดสอบให้ขยับรถแล้วอะไรแล้วนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานและรู้เรียนรู้อุปกรณ์เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูว่าสิ่งที่ได้ฝึกไปเมื่อกี้นะครับจากที่กว้างเนาะใช่ไหมเหมยจากที่กว้างเราไปมาหมดแล้วนะครับไปมาหมดทีนี้เราจะมาเป็นที่แคบบ้างนะครับเพื่อเรียนรู้การกะที่แท้จริงเวลาเข้าทรงเข้าซอยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่จะเข้าตรงนี้จากมุมตรงนี้นะครับที่เราเห็นอย่างนี้นะครับนะเราจะบังคับมันยังไงให้มันผ่านไปได้มันดูเหมือนง่ายๆแหละแต่มันก็ซ่อนรูปไว้อยู่เนี่ยนะอ่ะดีเดินหน้าครับ แล้วก็ช้าๆเข้าไป ถ้าทำได้ก็เข้าไปเรื่อยๆช้าๆไว้ ให้มองคู่ที่สองคู่ที่สามถัดไปนะไม่ใช่มองตรงที่มันจะชนนะ อ่าโอเคหยุดรถก่อน เดี๋ยวให้สัญญาณมือค่อยเดินหน้าขยับมานะ อ่ามาดูมุมไกลนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับชอบฝีมือการสอนนะครับชอบผลงานก็โทรเข้ามาที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทยนะครับที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านประตูหน้าหอนะครับ เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อนโอเคผ่านมาได้แล้วเรามาดูการถอยกันตอนแรกๆเราเราเราถอยแบบว่าเอาพอประมาณใช่ไหมตอนนี้แหละเราจะมาดูว่าเราดูกระจกเป็นหรือเปล่านะซ้ายขวามองเป็นขนานปลอดภัยอยู่ข้างตัวรถอยู่แล้วนะครับเหมยถอยช้าๆและให้มันผ่านออกไปแล้วก็ไปหยุดรถอยู่ข้างนอกให้ได้โดยที่ไม่เฉี่ยวชนนะครับ อ่าลองดู วิธีการนะครับฝั่งไหนกว้างช้าๆนะช้าๆไว้ไม่ต้องรีบ ดูนะครับแต่ละคนนี่พื้นฐานไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับอันนี้ย้ำว่าเป็นการถอยหลังครั้งแรกนะครับที่มีการตั้งกรวยไว้นะครับอาจจะชนหรืออาจจะอะไรยังไงเรามาดูพร้อมกันทั่วประเทศนะครับฝากติดตามผลงานนะครับถ้าท่านชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับหรือฝากกดติดตามนะครับ อยากเรียนก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ เรื่อยๆ ผ่านออกมาได้นะครับตอนนี้กลวยที่เราตั้งไว้ก็ห่างพอประมาณนะครับ เอาเหมยเดินหน้า ช้าๆกะดีๆ รอบนี้ก็ถ้าผ่านก็ไปยูเทิร์นด้านหน้ามาเลยได้ กลวยเราตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว การเลี้ยวก็ค่อนข้างดีนะครับเก็บวงได้ค่อนข้างดีแต่มีเบี้ยวบ้างนะครับ มีการเปิดไฟเลี้ยวนะครับถือว่าดีไม่ลืมนะครับ ตอนนี้เราตั้งไว้แบบระยะกว้างนะครับเดี๋ยวเราจะให้มันแคบกว่านี้เพื่อเพิ่มความยากแล้วก็การควบคุมนะครับ ให้รถมันเบี้ยวไปทางซ้ายเราจะได้คิดเรื่องการที่ว่าเวลามันเสียการทรงตัวหรือว่ามันเบี้ยวเราจะได้คิดเรื่องการ ซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะให้เบี้ยวไปทางซ้าย เดินหน้าไปก่อน เดินหน้าไปให้มันเบี้ยวหมุนพวงมาลัยเออหมุนอีก เอาพอ ถอยหลังดู ตอนนี้เริ่มขยับเสาเพื่อให้มันแคบแล้วนะครับ ตอนแรกก็กว้างนะครับเรามาดูตอนมันแคบ นะครับแต่ก็ไม่ได้แคบมากพอทำให้การ ขยับรถเข้ามาผ่านมาได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ยังโหมดอยู่ในโหมดของสามกลวยที่ยัง โอเคหยุดก่อน สังเกตว่ารถเนี่ยมันจะเบี้ยวมาทางนี้แต่ว่ามันไม่ได้ชนนะ มันลอดออกมาได้แต่รถมันจะเบี้ยวเข้าหากลวยสุดท้าย อ่าแต่ว่ามันหมดพอดีถ้ามันจะมีเดี๋ยวจะไปยืนเป็นคนที่อยู่ตรงเสาต่อไปเพราะต้องผ่านกลวยตัวนี้ไปได้ด้วยนะครับมา แก้ตรงนี้ด้วยนะ นี่นะครับมันจะมาชนผมประมาณนี้นะครับ เราจะดูว่าแก้ได้ไหมนะครับ อ่าช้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 า เรื่อยๆ อ่าเห็นไหมหยุดรถนี่คือมันไม่สามารถ นี่นะครับเราจะให้เห็นชัดๆเบรกไว้ก่อนผมนี่เอาตัวเองเป็นเสานะครับให้ดูว่าเวลาอย่างเงี้ยมันรอดแต่หลังถูกไหมเมื่อกี้เรารอดมาแล้วแต่หน้าไม่พ้นวิธีการแก้ทำยังไง บอกไปแล้วเดี๋ยวเบรกก่อน ไม่ใช่เดินหน้ามันแก้ได้หมุนขวาค่อนข้างเยอะ มากๆมากๆอ่าแล้วมันจะผ่านไปเองเห็นไหม เห็นไหมอ่านั่นแหละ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 เห็นไหมครับว่าผมยืนอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ว่าวิธีแก้ต้องรู้ด้วยนะครับโอ้นี่ลงทุนมากนะครับเนี่ย ร้อนมากเอาเดินหน้าเหมย ฝากติดตามผลงานนะครับถ้าชอบก็โทรเข้ามาได้นะครับศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สองผ่านไปแล้วก็ไปยูเทิร์นนะ ใช้ได้นะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ มีการเปิดไฟด้วยโอเคนะครับ แต่ว่า ห่างจากกลวยตัวแรกมากเกินไป แต่ไม่เป็นไรครับ อยู่ในโหมดของการฝึกนะครับ เราจะค่อยๆเห็นผลจากการฝึกไปเรื่อยๆ <coughs> ยังไงก็ฝากติดตามในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้จะแคบกว่าเดิมนะ ช้าๆหน่อย จะแคบกว่าเดิมต้องระวังมากขึ้น